เฮ็ดยามนี้นะดอกบาก บ่าวดีกับสาวตุลาน่ะเยอะข้าวแห้งขึ้นมาแต่ดำนานะ กินกับมะม่วงเป้งก่อน แซ่บบ่ดี
แซ่บ
หวานจะจ้อย สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าๆ มื้อนี้ดำนาคือเก่าทุกคน ดำนามื้อที่ 5 มื้อนี้ก็คือครึ้มทุกคน ฝนตกริน มื้อเช้านี้ฝนตกแฮงแฮง พ่อ Larnoy นอนนา พ่อ Larnoy ลงก่อนละพุ้น แบบนี้นะ บรรยากาศยามดำนาฝนตกรินนี่นะ ม่วนๆ ทุกคน Larnoy มักกับบรรยากาศแบบนี้นะ แบบมันบ่แดด ฝนตกรินแล้วก็ดำนา เครื่องเฮาตากไว้เมื่อวานนี้ฝนตกห่ำเปะแล้วบ่ลงดอก มันเย็นเนาะเครื่องเปะ อาชีพเฮา อาชีพชาวนาเนาะทุกคน ยามเกี่ยวข้าวกะเกี่ยวแต่ข้าว สอง Larnoy ก็เป็นสองเกี่ยวข้าว ฮอดยามฤดูกาลดำนามา สอง Larnoy ก็เป็นสองดำนาแล้วเนาะทุกคน ดำนาคู่มื้อคู่มื้อ เช้าแล้วนาได้จังเฮ็ดแนวอื่น สองดำนาแต่ละมื้อเฮาก็จะมาดำนา อดเบิ่งไปก่อนเด้อทุกคน น้ำแถวโน้นมันก็มีคู่เฮอ ฝนตกแฮงมื้อเช้านี้นะ ตอนยังน้อยนะมักโตนน้ำหนองสาลิน ดำนาฮ้อนแล้วก็โตนน้ำ บรรยากาศแบบนี้นะเหมาะกับฤดูกาลดำนา บรรยากาศฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศฝนตกรินทุกคน แต่ตอนนี้กะฝนอย่าตกแล้วเนาะ ตกอยู่ฝอยๆ ดำเล็กดำน้อย อย่างเฮอนี้ เฮอนี้ก็จะเป็นนาพี่น้อง แต่เก่าก็เป็นนา Larnoy ละทุกคน และแม่เฒ่า Larnoy แบ่งเฮอเอื้อยของแม่เฒ่า Larnoy แล้วก็ยับขึ้นไปหั้นเฮอโทง เฮอหน้าโทงนะ ยับขึ้นไปหั้นเฮอหนึ่ง สองเฮอน้อย สองเฮอที่สองก็เฮอน้อยๆ แล้วก็จะเป็นนาโน่น บ่าวดิงสาวตุลาทันได้มาทุกคน ตอน Larnoy มาน่ะ ซุเพิ่นยังเอามะหมี่อยู่ ยังขึ้นกกมะหมี่อยู่ Larnoy น่ะย่างมาก่อน กบน้อยอะ ไปละ อย่าเอาลงน้ำ อย่าเอาลงน้ำจองนะ
น้ำ
สาวตุลาก็มาแล้วทุกคน
สบายดีทุกคน มาเด้อ ดำนาสาวตุลา.
ໄປ ໄປດຳນາອີ່ພໍ່ຫັ້ນບໍ່ ຫຼືດຳຢູ່ນີ້?
ດຳນີ້ແຫຼະ.
ດຳນີ້ກໍດຳ. ຍັງບ່າວດີທັນໄດ້ລົງມາ ສາວຕຸລາບ່າວດີກໍມາພ້ອມກັນນະທຸກຄົນ. ເຮີນີ້ກໍບໍ່ເຍີະປານເລີ ປະມານຕອນທ່ຽງໜ້າຈະແລ້ວຢູ່ ຖ້າບ່າວດິງບ່າວຂາວມາຕື່ມນະ. ດຳໄປດຳມາ ດຳໄປດຳມາ ເຮີນີ້ແລ້ວປຸດ ແລ້ວແລ້ວ ເຮີຕາມເຮີເທື່ອນີ້. ຕອນແລງພໍ່ນ້ອຍວ່າໄປດຳເຮີພຸ້ນ ເຮີຄືກົກມະຂາມພຸ້ນ ຫຶ້ນບາດນີ້ ແລ້ວເຮີນີ້ກໍພໍດີທ່ຽງທຸກຄົນເອີຍ 11 ໂມງເຄິ່ງ ເພິ່ນກິນເຂົ້າ. ຝົນກໍຝອຍໆຢູ່ ຝົນລິນ. ບ່າວດິງໄປຍ້າຍຄວາຍນະພຸ້ນ. ຄັກໄດ໋ທຸກຄົນ ດຳຫຍ້າຍາມຝົນລິນ ບໍ່ຮ້ອນແລ້ວກໍບໍ່ເມື່ອຍພ້ອມ. ຖ້າແດດເສືອທັງຮ້ອນທັງເມື່ອຍ. ເອົາຈ້ອງຕັ້ງໂທລະສັບ ລຳບາກທຸກຄົນ ຍາມຝົນນະລຳບາກໃນການຖ່າຍຄລິບ ເພາະວ່າລາວນ້ອຍຍັງບໍ່ມີກ້ອງ ໃຊ້ໂທລະສັບຖ່າຍ ແລ້ວເອົາຈ້ອງມານຳ. ຂຶ້ນມາແລ້ວກະມາດັງໄຟກ່ອນ ດັງໄຟຊິແກງເຫັດ ນ້າບ່າວໄດ້ເຫັດມາ ໄຟ ຝົນກໍຍັງລິນຍ້ອຍໆ.
นี่เห็ดบด น้ำตู้
บอกลิงลงที่ทางหลังก็ได้
เห็ดบดน้ำบ่าวหามา
โอ้
แต่ไห้ ยามนี้ก็เห็ดบดอ้อเนาะทุกคน
เป็นดอกเหลือง แค่สูงปีแก๊กแก๊กมาข้างหลัง
ได้ยอดกอนแคนพร้อม ยอดกอนแคนแกงสไก่แซ่บๆ แต่เฮา แบบกินทีเดียวแล้วไปแล้วก็ บ่ได้สู้ ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ได้ทุกคนดำนากะ
ตาจะตีเพชรไงกูสิใบ
โนเข็ม
นอลั่น
นอลั่นนอเล่า
เออลั่นนอเข็ม
อันนี้กะพี่น้องฮือ หวานค่ะขนาดมะม่วงนี่นะมะม่วงสุกเขียว โอ้น้อยนะใบโน่ โน่เข็มโน่ขม เฮ็ดยามนี้นะดอกบากเนาะ คือได้ยาม โอ้ยเอาเลย ดูหามันมีบาทนี่เลย โอ้แคลอรี่ดีได้พี่เด้อ แนวเพิ่นได้มาแต่บ้านได้โก้ย ได้พี่เด้ออันนี้นะ แกงพี่เด้อแกงกบบ่
แกงเฮ็ด
แกงเฮ็ด
แกงไก่พอ
แกงไก่พร้อม
แกงไก่ เป็นไงจะคิวว่า
บ่าวดีกับสาวตุลาเนี่ยเยอะข้าวแห้งขึ้นมาแต่ดำหน้านะกินกับมะม่วงเป้งก่อนแซ่บบ่ดี
แซ่บ
หวานใจจ้อยแน่เนาะโหยลามะม่วงก็เยอะก็บ่ได้กินมันนี่ยังแต่มะม่วงต้นยังเป็นหน่วยอยู่นะ ยอดก่อนแค้น
ไปแม่ เรียกว่า มาเก็บบ้างอ่ะ กูยังจื้อครับ ไปเลย ไอ้พี่
ต้มมาม่า
แล้ว ก็ ปีเท่าไหร่เนี่ยเขาอื่นกี่ ดำแล้ว แป๊บนึง
เอาไปป้าว่ากูได้นี่
ว้าวก็มีมาม่า
เฮ้ยกูได้ช่วย บ่ได้ไปดีก็คือ
นะสำนี้ได้เอาข้าวมากอะ ลงอะไรได้
เอามาพูดว่าใช่
มันกินข้าวบ่ได้นะฝนลิ้นอันนี้เถอะ
บ่ได้หากินเลยนะ
ไก่นะ
โอ้ยที่เคาะหาเขาก็มาพูดเคาะก็ได้
ก็ฝนมาอีกแล้ว ต้มมี
ดีนะ
เสื้อหูซิเคอร์พักนางตู้ แกงเฮ็ดบดเสื้อยอดก่อนแค้นเสื้อยอดเข็ม บ่ได้เคยเสื้อจะเคยเลยทุกคน
เออที่อยู่ที่แล้ว
เชื่อละ
เล็ก
มาเด้อทุกคนกินต้มมีน้ำกัน
เอาไปช่วยไปตรงนี้
เชื่อละกินท่าแกงเฮ็ดซุก หิวข้าวแล้ว 12 โมงครึ่งอะ แซ่บ ใช่บ่
แซ่บ
กินก็มีกับข้าวพี่น้องเอ้ย แซ่บ บ่เองบ่เยอะ
มันแล้วมันก็เป็นสี
ฮ้อนมือเด้
เป็นสี
ปานไม่คิดลงกับหัวพระธาตุ
100 200
ว้าว แกงเห็ดบดใส่ยอดกอนแคน น่าจะแซ่บอยู่บ่เคยกินจักเทื่อ เคยแต่แกง เสริมผักมะละ ผักมะละกับขมๆยอดกอนแคนกับขมๆแซ่บซ้ำกันนะล่ะทุกคน ดีบ่ดีแซ่บกับผักมะละอีก บ่ได้ตำน้ำจะนางซื่อ จะนางอึดอยู่หน้านะบ่คือได้อยู่บ้าน ป่งก่อน สุกละ
อาบแม่ปืนมาเลย
โดนแล้ว
มาเด้อทุกคนกินข้าวเทงข้าวค้ำน้ำกัน แกงเห็ดบดแซ่บๆ ฮ้อนมือแต่ถาดอยู่ แล้วสาวยังบ่ขึ้นมา สาวมาตำหลังขึ้นตำหลัง
เอาพวกนั้นดิ
ลกกา เฮาขึ้นมาก่อน ที่เอ็ดโมงถึงเอา จงไว้เฮ้ยละ จงได้กินไปเฮ้ยมาตำหลังกินตำหลัง
เก็บห้องมันติ๊กกี้
แล้วบ่เห็นกันเล่น มันอยู่กงไม้พูดแต่เฮาจะบ่เห็นไปอยู่ที่ใด สิเด้อเต็งบ่เห็นเลย อู้นะนะหุ่นเลยหุ่นเลยผู้ผู้ผู้เห็นแล้วผู้ผู้ ไปแล้ว นะ โลกแล้วบ่ ก็เล่มบ่ได้เยอะไปเลย ขึ้นกกไม้แล้วพูนั่นกกนี้กูนั่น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 น่ะ พูดพูด ไปแล้วเล็กไปแล้ว โอ้ยนั่นกกไม้ตัวนี้กกตัวนี้ ขนาดนี้อยู่นี่ ไปแล้วไล่เฮ้ยไล่ไล่ไปพูลาอร่อยลิงอร่อยลิง เอาบ่ไหมนะลิง โอ้ยพี่หนาหนาหนาลงแล้วทางนี้ทางนี้หนาเอาห้านี่โอ้ยไปเถอะนะ เฮาโพดนี่
ตีบ่โหดผู้ มันเป็นแรง
กินข้าวยากกับไปไรก็เล่นน้ำน้ำเบ้ากับบ่ได้ซ้ำทุกคนเอ้ย วันนี้ละน้อยก็สิลงดำหน้าอีตัวแรงนะแต่บ่ได้ถ่ายคลิป เฮาบ่ได้เศร้านะมื้อนี้เพราะว่ามันบ่แดดทุกคนฝนตกรินย้อยๆอยู่ตัวนี้กะ สำหรับคลิปนี้ละน้อยก็ขอจบไว้ส่ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามได้รับชมมาเป็นกำลังใจละน้อยเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า